เผยเคล็ดลับจากชาวจีนกว่าพันปี นอนหลับอย่างไร ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นในพริบตา สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้น แต่ละคนจะมีการใช้ร่างกายของตัวเองทำงานหนักเบาแตกต่างกันไป บางคนก็ต้องทำงานหนัก แต่บางคนก็แทบจะไม่ค่อยขยับร่างกายเลยด้วยซ้ำแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องการเหมือนกันก็คือ ต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย ซึ่งวันนี้สุดติ่งมีเคล็ดลับการมีสุขภาพดีจากการนอนมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ซึ่งนี่คือเคล็ดลับจากชาวจีนกว่าพันปี ที่จะมาเผยท่านอนให้ได้ทราบกัน ว่าควรนอนท่าไหน ถึงจะช่วยให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้น งั้นไม่รอช้าค่ะ มาดูกันเลยดีกว่า ซึ่งตามหลักแพทย์แผนจีนได้มีการกล่าวไว้ว่า ถ้าหากท่านใดในช่วงเวลานอนหลับแล้วมือเท้ารู้สึกเย็น หรือมีอาการหนาวสั่น ซึ่งนั่นมีผลมาจากหยางในร่างกายไม่เพียงพอ ก็จะส่งผลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำให้หยางในร่างกายเพียงพอ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกๆเลยก็คือการกินอาหารที่มีประโยชน์ และรวมถึงการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยโดยเฉพาะการพักผ่อนนี้ถือว่าเป็นยาบำรุงร่างกายชั้นดี เพราะการนอนหลับพักผ่อนจะส่งผลต่ออารมณ์ สมาธิ และสุขภาพของคนเราได้ ยิ่งถ้าหากท่านใดที่มักไม่ชอบเข้านอนในช่วง 5 ทุ่มถึงตีหนึ่ง ยิ่งจะส่งผลทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น ดังนั้นตามหลักแพทย์แผนจีนโบราณ จึงได้มีการเผยเคล็ดลับการนอนอย่างไร ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาบอกให้ได้ทราบกันสามารถทำได้ง่ายๆ ก็จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นในพริบตา มาดูกันค่ะ 1. ท่าเพิ่มพลังหยาง เมื่อหยางในร่างกายของคนเรามีไม่เพียงพอ ก็ส่งผลทำให้เจ็บป่วยง่าย เพราะระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานบกพร่องนั่นเอง ดังนั้นการนอนหลับจึงสามารถช่วยเพิ่มพลังหยางได้ โดยให้นอนราบไปกับพื้น จากนั้นก็ให้งอเข่าออกแล้วก็นำฝ่าเท้าเข้ามาประกบกัน โดยที่เท้าทั้งสองข้างจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างลำตัวพอดี ส่วนฝ่ามือทั้งสองข้างให้แปะไว้บนท้องน้อย จากนั้นก็ให้ฝึกหายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางปาก โดยท่านี้ให้ทำก่อนเข้านอนประมาณครึ่งชั่วโมง และต้องทำต่อเนื่องทุกวันอย่างน้อย1 เดือน ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น ไม่เจ็บป่วยง่ายแล้วล่ะค่ะ 2. ท่าผสานพลังหยวน หลังจากที่ฝึกท่านอนท่าแรกได้แล้ว ก็ต่อด้วยท่าที่2เลยค่ะ ซึ่งมีลักษณะการนอนที่เหมือนกัน ต่างกันเพียงแค่มือทั้งสองข้างจะนำมาประสานกัน และวางไว้บนศีรษะ โดยแนะนำว่าท่านี้ให้ทำต่อเนื่องจากท่าแรกประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งนั่นหมายความว่าก่อนเข้านอนจะต้องฝึกท่านอนทั้งสองท่านี้รวมกัน1ชั่วโมง ถึงค่อยเข้านอนตามปกติ ซึ่งการทำเช่นนี้เป็นการทำเพื่อช่วยให้การนอนหลับมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้ร่างกายลดอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ และตามหลักความเชื่อของชาวจีนยังได้บอกไว้ว่า สิ่งที่ควรระวังขณะนอนหลับมีดังนี้ 1. ทิศในการนอน ศีรษะควรหันไปทางทิศเหนือ ปลายเท้าควรหันไปทางทิศใต้ เพราะตามความเชื่อของแพทย์แผนจีนได้กล่าวไว้ว่า ทิศแต่ละทิศจะมีสนามแม่เหล็กโลก การนอนหลับไปทางทิศนี้ จะช่วยให้คลื่นแม่เหล็กขนานไปกับร่างกาย เพื่อให้เกิดความสมดุลของร่างกายนั่นเอง 2. การนอนตะแคงข้าง โดยเฉพาะการนอนตะแคงขวา พร้อมกับขดตัวคล้ายกับรูปธนู เป็นท่านอนที่ช่วยให้การทำงานของหัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง 3. ระยะเวลาในการนอน แน่นอนว่าทุกคนจะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอนให้ได้อย่างน้อย 8 ชั่วโมงทุกวัน ถ้าหากต้องทำงานกะเช้า ช่วงเวลาที่ควรนอนพักผ่อนให้ได้ก็คือ 5 ทุ่ม ถึงเวลาตีหนึ่ง หรือถ้าหากต้องทำงานกะดึก ช่วงเวลาที่ควรนอนพักผ่อนให้ได้ก็คือ 11 นาฬิกา ถึงเวลาบ่ายโมง เพราะช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงที่อุณหภูมิในร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพักผ่อนมากที่สุด เพื่อที่จะให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ ลดอาการเมื่อยล้า และลดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายนั่นเองค่ะ 4. สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการนอน ก็คือ ในห้องนอนไม่ควรมีเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือถ้ามีก็ต้องมีจำนวนที่น้อยที่สุด เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีคลื่นแม่เหล็ก ในช่วงเวลาที่นอนหลับพักผ่อน คลื่นแม่เหล็กจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ อาจจะส่งผลกระทบต่อสมองได้ โดยเฉพาะการสวมใส่นาฬิกาข้อมือ ฟันปลอม และรวมถึงโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ ไม่ควรอยู่ใกล้ตัวเด็ดขาด เพราะจะทำให้คลื่นแม่เหล็กรบกวนสมองในช่วงเวลาพักผ่อนนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ